สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมารับชมดูบรรยากาศสวนทุเรียนค่ะ เข้าสวนเพื่อนนะคะ เก็บบรรยากาศ ตอนได้ยา ทุเรียนนี่เขาได้ยานะคะ ได้ยาแล้วก็ได้ปุ๋ยด้วย เขากำลังแตกยอดสวยงามเลย ตอนนี้ลูกก็ไม่มีแล้วแหละ เก็บหมดแล้ว ตอนนี้ก็ให้ชมดูบรรยากาศ ต้นทุเรียนแตกใบอ่อนนะคะ สวยงามเลย สวยงามเลย เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินชมดูบรรยากาศ ความสวยงามนี่ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมดูบรรยากาศความสวยงามสวนทุเรียนค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเข้ามาแล้วก็เขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะคะ เนี่ยดูเขาแตกใบอ่อนดิเขาแตกมาแล้วเขาแตกมาอย่างเงี้ย เดี๋ยวพอถึงเวลาเขาก็ต้องตัดออกนะคะเนี่ยกิ่งพวกนี้ก็ตัดออกหมดเลยนะคะ เนี่ยตัดออกหมดเลยแล้วเวลาแต่งกิ่งเขาจะตัดออกหมดเลย วันนี้ก็เข้าสวนมากับเพื่อนนะคะ เข้าสวนมากับเพื่อน มาเที่ยวสวน แล้วก็มาถ่ายคลิปชมดูบรรยากาศสวนทุเรียนนะคะ มารับชมดูบรรยากาศความสวยงามด้วยกันเลยเพื่อนๆในสวนเพื่อนหมดเลยนะคะบริเวณนี้ ก็เอาบรรยากาศสวยๆสวยๆงามๆเขาก็จะเหมือนกันหมดแล้วค่ะแต่พาเพื่อนๆเดินชมสักหน่อยหนึ่งเอาสักหนึ่งคลิปสองคลิปสามคลิป เพื่อจะไปลงเพจด้วย เพื่อนเขานั่งทำอะไรไม่รู้นู่นน่ะเขานั่งทำอะไรทำอะไรเหรอเดี๋ยวกูเดินไปพาเพื่อนๆเดินชมดูต้นไม้ต้นไอ้นี่กันต้นทุเรียนสวยๆโอ้มะนาวมะนาวแตกยอดอ่อนดีจังเลยนะทุเรียนนกแตกยอดสวยจ้ะเดี๋ยวพอถึงเวลาก็ต้องตัดกิ่งใช่ไหมทำไมมังคุดร่วงเหรอ ดูหาของนั่น <laughs> เนี่ยเจ้าของสวน ขอดูหน้าหน่อยอะ <laughs> บังหน้าอีกเว้ยหลบหน้าแหมเท่าแก่ใหญ่ ไม่ยอมโชว์หน้าเลยว้ายนี่ไงมังคุดเดี๋ยวพาไป มังคุด โอ้ นี่ลูกใหญ่ไหมอันนี้หล่นบนใต้ต้น อันนี้หล่นใต้ต้น จะโชว์หน้าเจ้าของสวนเจ้าของสวนเขาไม่มองหน้า ไม่มองหน้ากล้อง โอ้ นี่
คนติดตามจะเยอะ
เขาบอกว่าจะกลัวคนติดตามเยอะอีกเว้ย นี่เอาบรรยากาศมังคุดอยู่ใต้ นี่ เอ้ยนกมันร่วงเยอะอยู่นี่ว่า อ่ะนี่ช่วย <laughs> เนี่ย จะเอาเท่าแก่สวนซะหน่อยออกหน้ากล้องง่ายอย่าเอานี่หน่อยเฉยนี่มังคุดนะคะ นี่ นู่นนี่ถ่ายอย่างนี้กัน ยังเหลือหลงเหลืออยู่ นู่นตรงนู้นก็มี นู่น นี่ ขอจบคลิปกับลูกมังคุดนี่แหละ มา ขอกินก่อนนะคะ เดี๋ยวจะกินมังคุดขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ